คำว่าความซื่อสัตย์คำนี้พอจะคุ้นหูทุกท่านบ้างไหมคะ หนูเชื่อนะคะว่าทุกท่านณที่นี้คงไม่มีใครไม่รู้จักคำว่าความซื่อสัตย์หรอกใช่ไหมคะ เราทุกคนนะคะต่างถูกปลูกฝังในเรื่องของความซื่อสัตย์มาแล้วตั้งแต่เด็กๆค่ะ ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเป็นคุณธรรมที่จะทำให้สังคมของเรานั้นเกิดความสงบสุข แต่ทุกท่านมีความสงสัยเหมือนหนูไหมคะว่า ทั้งๆที่เราถูกปลูกฝังในเรื่องของความซื่อสัตย์มาแล้วตั้งแต่เด็กๆ แต่ทำไมทุกวันนี้ถึงยังมีการทุจริตและคอร์รัปชันเกิดขึ้นอยู่ ดังนั้นค่ะ เราจะต้องทำให้ทุกคนนะคะ ได้เห็นว่าคุณค่าของความซื่อสัตย์นั้นมันมีค่าแค่ไหน ซึ่งวันนี้ค่ะ หนูก็มีเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับความซื่อสัตย์จะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังในวันนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นค่ะ หนูมีคำถามหนึ่งที่อยากจะมาถามทุกท่าน คำถามของหนูนะคะ มีอยู่ว่า การที่เราเป็นผู้นำ เราจำเป็นจะต้องมีความซื่อสัตย์ไหมคะ ถ้าท่านใดณที่นี้นะคะ คิดว่าการเป็นผู้นำนั้นเราจำเป็นจะต้องมีความซื่อสัตย์ ขอให้ท่านยกมือขึ้นค่ะ โอ้โห ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ และเรื่องที่หนูจะมาเล่าในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าคุณค่าของความซื่อสัตย์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ หนูต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ช่วงนั้นนะคะ เป็นช่วงที่มีการเปิดรับสมัครสภานักเรียน และมีพรรคที่ลงสมัครรับเลือกตั้งตอนนั้นอยู่สองพรรคค่ะ นั่นก็คือพรรคจากนักเรียนห้องหนึ่งสายวิทย์คณิต และพรรคจากนักเรียนห้องสองสายศิลป์ภาษาจีน ซึ่งตัวหนูเองนะคะ ก็ได้เป็นตัวแทนของนักเรียนห้องหนึ่งสายวิทย์คณิตที่ลงสมัครเป็นประธานนักเรียนค่ะ และเมื่อถึงวันประกาศผลการเลือกตั้ง หนูจำได้ค่ะว่าวันนั้นเป็นวันที่หนูรู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเราจะได้รู้ผลของการเลือกตั้งค่ะ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน และพอผลการเลือกตั้งออกมาค่ะ ปรากฏว่าห้องหนึ่งสายวิทย์คณิตได้รับคัดเลือกเป็นสภานักเรียนค่ะ ทำให้ตัวหนูเองนะคะ ได้รับตำแหน่งเป็นประธานนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ แต่เนื่องจากโรงเรียนแม่ออนวิทยาลัยนะคะ เป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างมีจำนวนนักเรียนน้อยค่ะ จึงทำให้ทั้งพรรคหนึ่งและพรรคที่สองค่ะ ต้องมาทำงานร่วมกัน และเมื่อพวกเรานะคะทำงานร่วมกันไปแล้วสักพักหนึ่ง ก็เกิดการทะเลาะกันขึ้นค่ะ ซึ่งการทะเลาะกันในครั้งนี้นะคะเป็นการทะเลาะกันในเรื่องของการทำงาน ต้องขอเล่าก่อนนะคะว่าในช่วงแรกๆที่หนูรับตำแหน่งใหม่ๆมันเป็นช่วงที่หนูต้องปรับตัวในหลายๆอย่างค่ะจึงทำให้เมื่อมีงานหรือว่ากิจกรรมที่ต้องทำค่ะหนูไม่รู้ว่าหนูจะต้องจัดสรรงานแบบไหนหรือว่าแบ่งงานกันอย่างไรค่ะจึงทำให้มันเกิดปัญหาขึ้น แต่ด้วยความที่เราเป็นผู้นำนะคะเราต้องมีหน้าที่แก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นค่ะและต้องให้ทุกฝ่ายได้รับความยุติธรรมมากที่สุด ดังนั้นค่ะหนูจึงได้เข้าไปพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะด้วยความจริงใจและตรงไปตรงมาค่ะเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นว่าปัญหานั้นมันเป็นอย่างไรและมันเกิดขึ้นได้อย่างไร นอกจากนี้นะคะหนูก็ได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็ขอคำปรึกษาจากคุณครูที่ปรึกษานะคะรวมถึงคุณครูหลายๆท่านค่ะว่าหนูจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรบ้าง จนสุดท้ายนะคะก็ได้วิธีการแก้ไขปัญหามาค่ะนั่นก็คือ เมื่อมีงานหรือว่ากิจกรรมเข้ามานะคะอันดับแรกที่หนูจะทำเลยนั่นก็คือวางแผนการทำงานก่อน จากนั้นนะคะหนูก็จะมีการจัดสรรงานและแบ่งงานซึ่งจะแบ่งงานนะคะตามความเหมาะสมแล้วก็แบ่งงานตามความชัดเจนนะคะแล้วก็เป็นธรรมมากที่สุดค่ะ ซึ่งการใช้วิธีนี้นะคะมันก่อให้เกิดความโปร่งใสในการปฏิบัติหน้าที่มากขึ้นค่ะเพราะว่าเราสามารถรู้นะคะว่าหน้าที่ของเรานั้นในกิจกรรมนั้นๆนะคะเรารับเรารับผิดชอบหน้าที่ตรงไหนบ้างเราทำงานส่วนไหนบ้าง อีกทั้งยังเรายังรู้ด้วยค่ะว่าฝ่ายอื่นๆที่ทำงานร่วมกับเราค่ะเขาทำหน้าที่อะไรบ้างรับผิดชอบส่วนไหนบ้างเช่นกัน และเมื่อทุกคนเกิดความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับหน้าที่ของตนเองนะคะและได้ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองมาตลอดจนจบปีการศึกษา สิ่งหนึ่งค่ะที่หนูได้สังเกตเห็น หนูได้สังเกตเห็นว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะเขามีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของตนเองมากขึ้น อีกทั้งเขายังได้ใช้พื้นที่ตรงนี้ค่ะ ในการพัฒนาศักยภาพของตนเองให้ดียิ่งขึ้นด้วย ซึ่งมันเป็นผลมาจากการที่เขาปฏิบัติหน้าที่ตามที่เขาได้รับมอบหมายอย่างซื่อตรงมาตลอดจนจบปีการศึกษาค่ะ ส่วนตัวหนูที่เป็นผู้นำนะคะก็รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจค่ะที่เราสามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ได้และมีความเชื่อมั่นในแนวทางของตนเองจนสามารถพาเพื่อนๆทุกคนมาถึงเป้าหมายได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะหนูเชื่อว่า เด็กและเยาวชนทุกคนนะคะ สามารถที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่ที่มีหัวใจซื่อสัตย์ได้ค่ะ โดยเริ่มจากการคิดดีทำดีเคารพกฎหมายของบ้านเมืองและไม่แสวงหาผลประโยชน์ในทางที่ผิด และในแง่ของการเป็นผู้นำสำหรับตัวหนูแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นผู้นำกลุ่ม ผู้นำครอบครัว ผู้นำองค์กร หรือแม้กระทั่งผู้นำรัฐบาลเองอะค่ะ สิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีในจิตใจนะคะ และต้องยึดมั่นอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือความซื่อสัตย์สุจริต และคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ของตนเองค่ะ